สวัสดีครับพาคุณผู้ชมมาที่ โนราฟาร์มครับ นม ขนุนนี่มันก็กินเหรอหนุ่ม
ครับกินอยู่ครับ
กินนะ
ลูกกิน
นี่ครับ การให้อาหารแพะในช่วงเช้าครับ วันหนึ่งให้อาหารกี่ครั้งอะหนุ่ม
3 ครั้งครับ
3 ครั้งอะให้ตอนเช้ากี่โมง
ตอนเช้า
10 โมงนี่เหรอ
ครับ 10 โมง
ตอนเที่ยงอะ
ตอนเที่ยงก็ให้อาหารเสริมกากมันครับ
กากมัน
ครับ
เป็นกากมันอะไรครับ
กากมันที่เราเอามาไว้ผสมยีสต์
กากมันไอ้กากมันเนี่ยหมักยีสต์หรือเปล่า
ครับหมักยีสต์แล้วก็กากน้ำตาล
กากน้ำตาล
น้ำตาลทราย
กากน้ำตาลอะไรนะ
กากน้ำตาลที่อ้อยเขาทำแล้วก็ น้ำตาลทราย
หนุ่มอยู่กับอาจารย์มานานหรือยังนี่
มานานแล้วครับ
นานหรือยัง
3 ปีแล้วครับ
ได้ไปกลับบ้านบ้างไหม
ก็ได้กลับอยู่ครับ
กลับแล้วช่วงนี้โควิดนี่ยังไม่ได้กลับใช่ไหม
ครับใช่กลับไม่ได้
ไม่ต้องกลับนะอยู่นี่แหละ
ครับ
ป้องกันตัวเอง ตอนเย็น
ตอนเย็นก็ให้หญ้าครับ
มื้อที่สามนี่ มื้อที่สามให้ย่ากี่โมง
ให้หญ้าประมาณ 4 โมงแลงครับ
4 โมงแรง
ครับ
ครับ อันนี้เป็น แม่พันธุ์ใช่ไหมที่ท้องใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้มันท้องหมดแล้วครับแม่
ท้องหมดแล้ว
ครับ
ตัวนี้แหละท้องไม่ใช่ตัวเด็กนี่ตัวเนี้ย
ตัวเด็กนี่มันแทงแล้วครับมันก็ท้องครับแต่ว่ามันแทงนะ
แท้งแล้ว
มันแทงเพราะว่าไอ้
ชนกัน
ใช่ตัวใหญ่นะมันจะชนนะ
แล้วตัวสีอันนั้นเนี่ยตัวสีนั้นเป็นไอแองโกป่ะ แองโกสีอะไรมาใหม่นะใช่ไหม
ครับอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้
มาใหม่เหรอ
ครับ
โอเค นี่เป็นการให้อาหารแม่พันธุ์ แม่พันธุ์นี่ที่คัดเลือกมานี่เพราะว่าไม่อยากให้ไปตัวอื่นไปชนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ให้เขาอยู่กับธรรมชาติหน่อย
ครับไม่เราจะไม่ผสมกับตัวผู้เพราะว่ามันท้องแล้วครับ
ก็คือไม่ให้ไปผสมพร่ำเพรื่อมากมายเนาะ
ใช่ครับ
ให้อยู่กันแยกส่วนกันให้นอนนี่เลยใช่ไหม
ครับใช่มันนอนข้างบน
โอ้แน่นอนจริงๆว่ะสุดยอดเลยเนี่ยคอกเนี่ย ดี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  นี่ครับการให้อาหารแพะในช่วงเช้านะครับ 10 โมงเช้านะครับช่วงเที่ยง อาหารข้นได้ให้มั้งหนุ่มอาหารข้นได้ให้ช่วงเที่ยงอย่างเดียวเนาะ ช่วงเย็นก็เป็นหญ้าโอเค นี่ครับการให้อาหารแพะ แล้วก็ จะมีขนุนครับเนี่ยขนุน ก็กินนะครับกินหมดเลย แล้วก็จะมีหญ้านี่เป็นหญ้าสับนะครับเนเปีย ยารูซี่นะครับ นี่อากาศดี อากาศถ่ายเทสะดวกสบายครับอันนี้เป็นแม่ท้องทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยกี่ตัวเนี่ย51ตัวนะครับทั้งหมดเลย นี่ครับใช้โรงเรือนแค่นี้เองนะครับไม่ได้ใช้เยอะมากมาย นะครับพื้นที่ที่พี่น้องสามารถที่จะมาศึกษา ได้นะครับโนราฟาร์มครับของอาจารย์สุเจตพงศานนท์ครับ ตอนนี้ให้ข้อมูลเรื่องของการเลี้ยงแพะ แล้วก็ องค์ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงแพะนะครับข้อมูลในการเทคนิคในการเลี้ยง ศึกษาข้อมูลนะครับไปกับอาจารย์สุเจตพงศานนท์นะครับแห่งโนราฟาร์ม บ้านเหล่าใหญ่ ตำบล อะไรครับตำบลเหล่าใหญ่นะครับพี่น้องทางตำบลเอราวัณนะครับพื้นที่ทางอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย วันนี้ก็เดี๋ยวไปเอาเบอร์กับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้มาถ่ายบรรยากาศ ฟาร์มแพะให้พี่น้องได้ชมกันก่อนนะครับ นี่เป็นแม่ที่ ผสมแล้วนะครับ ท้องแล้ว ใกล้คลอดด้วยนะครับก็ตรงนี้ก็จะ เป็นการให้ เรื่องของบรรยากาศและก็ดูแลสุขภาพแพะนะครับ เพื่อที่จะเตรียมสำหรับ กักตัวในเรื่องของการคลอด ในอนาคตนะครับ บทเรียนที่พี่น้องศึกษาเรื่องของการให้ ยาถ่ายพยาธินะครับในช่วงที่แม่กำลังตั้งท้องเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับเกษตรกรอย่างไรวันนี้เรามาเก็บข้อมูลมาศึกษากับอาจารย์สักหน่อยหนึ่งนะครับในเรื่องข้อมูลตรงนี้ครับ โนราฟาร์มนะครับโดยอาจารย์สุเจตพงศานนท์ครับ นะครับ นี่คือ เครื่องสับนะครับเครื่องสับที่ สับหญ้าสับกระถินนะครับกระถินเล็ก กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ก็ นะครับสับได้ตรงนี้ก็เป็น ข้อมูลหนึ่งนะครับเครื่องที่สับก็ จะเป็นเครื่องที่มีความแรงพอสมควรนะครับ นี่ครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้ การสับหญ้า
อันนี้หมักยีสต์
อันนี้ก็จะเป็น กากมันหมักยีสต์นะครับ ซึ่ง หลังจากหมักเสร็จแล้วก็จะนำมาตากนะครับตากเสร็จแล้วก็จะนำไปให้แพะกินได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนฟางก็เตรียม นะครับสำหรับให้แพะในช่วง สลับกับหญ้านะครับ ตรงนี้เป็นฟางที่อาจารย์เตรียมไว้ นะครับ การให้อาหารแพะครับ นี่ครับ นี่เป็นวัยรุ่น แพะวัยรุ่นตัวเมียนะครับที่ พร้อมสำหรับ เพิ่งจะหย่านมมานะครับตรงนี้ก็ เตรียมสำหรับที่จะบำรุงเพื่อที่จะไป สู่อายุแล้วก็ไปอยู่ในช่วงที่จะต้องผสมพันธุ์นะครับตอนใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง ครับตรงนี้
เนี่ยอย่างนี้มันจะชอบกิน
อือฮึ
เดี๋ยวมันแทะหมดแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปทำให้ฟืน
เอาไปทำไม้ฟืนใช่ไหมครับอาจารย์ นี่ครับ แพะเด็กครับ สุดยอดเลยเนี่ย เจ็บขาแล้ว เจ็บขาแล้วหน้าไปโดนอะไรมา นี่ครับการให้อาหารแพะ
อืม
อาจารย์สุเจตพงศานนท์นะครับนี่ครับ อาจารย์ท่านก็ลงมือเองเลยนะครับลุยเองเลย นี่ครับลุยเองเลยวันนี้อาจารย์
อืม เขาไม่ยอมกินตรงพื้นเขาต้องวางข้างบน อืม อืม พื้นเขาไม่แตะเลยอะ ดูดิ อืม
กินตามใจชอบ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพอแทะหมดเป็นแบบนี้
เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย
สูงมากเลย
นี่ครับข้อมูลสำหรับการให้อาหารเช้าก็จะมีการให้กระถิน
อืม
นี่เป็นกระถินสับนะครับ กระถินสับ ทั้งใบเศษใบไม้ต่างๆนะครับ ก็จะให้แพะกินตรงนี้ <coughs> ทั้งฟาง ก็จะเอาฟางผสมเข้าไปด้วยนะครับนี่ครับ ส่วนของการ ทำตรงนี้นะครับก็จะให้ฟาง ผสมฟาง เศษหญ้าตรงนี้ก็จะมีฟางมีหญ้าผสมกันนะครับสลับกันไป นะครับตอนนี้เป็นข้อมูล สำหรับการให้อาหารนะครับฟางนี่จะถูกสลับกับเศษไม้นะครับ สับพร้อมกันเลยนะครับสับบดพร้อมกันแล้วก็เลยจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ฟางด้วยหญ้าด้วยแล้วก็ใบไม้บางชนิดด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลดีมากๆเลยนะครับสำหรับเกษตรกร นี่คือ เทคนิค นะครับอีกหนึ่งเทคนิคสำหรับการให้อาหารแพะแล้วก็การผสมผสานของใบไม้ ผสมผสานของเศษหญ้าต่างๆนะครับวันนี้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นี่ครับข้อมูลนะครับ แพะอาจารย์สุเจตนะครับโนราฟาร์มนะครับ บ้านเหล่าใหญ่ตำบลเอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับ
ทุกนี้นอนกินแล้วเนี่ยตอนนี้ นอนกินแล้ว ได้ของดีนอนกินแล้ว เนี่ยผมชอบของมันเลย
ผมชอบเลยนะอาจารย์
ครับผม
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สุเจตพงศานนท์นะครับโนราฟาร์ม
ครับ
วันนี้ผมมาเยี่ยมฟาร์ม อาจารย์หลังปีใหม่เนาะ
ครับ
วันนี้มาเยี่ยมฟาร์มแล้วก็มาพอดี มาสอบถามอาจารย์การให้ ยาถ่ายพยาธิในช่วงที่เขาตั้งท้องเนี่ยมันมีหลักการยังไงอาจารย์
อ๋อก็จะมีตัวชนิดป้อนน่ะ นั่นแหละไม่ควรให้จริงๆแล้วโดยหลักการก็คือเราต้องถ่ายพยาธิก่อนผสมพันธุ์ แต่ถ้าเราปล่อยฝูงมาทีก็เราก็แยกไม่ออกว่าตัวไหนจะผสมพันธุ์ แต่จริงๆแล้วควรจะแยกเป็นกลุ่มก็คือถ่ายพยาธิเสร็จแล้วค่อยปล่อยลงไปผสมพันธุ์
คือถ้าเขาท้องแล้วเนี่ยไปให้พยาธินี่ผิดหลักการแน่นอน
ไม่ควรเลยครับท้องแล้วไม่ควร
ไม่ควรเลย
ถ่ายพยาธิ ไม่ว่าจะเป็นพยาธิหรือวัคซีนต้องทำเสร็จให้เรียบร้อย ก่อนที่จะเข้าผสมพันธุ์
ช่วงที่เขามีอายุครรภ์นี่ก็คือไม่มีการให้วัคซีน ไม่มีการให้ยาถ่ายพยาธิเลย
ไม่ควรทำครับ
ไม่ควรเลยเพราะว่าจะมีผลใช่ไหมอาจารย์
ครับผม ใช่มีผลต่อลูกบางทีลูกอาจจะพิการลูกอาจจะ แคะเกล็นอะไรแบบนี้หรือบางทีแท้งเลย
หลังจากที่คลอดลูกแล้วเนี่ย กี่วันกี่สัปดาห์ถึงให้ยาถ่ายพยาธิได้อาจารย์
ต้อง คืออย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสัปดาห์นึงขึ้นไปแล้ว
1 สัปดาห์
ใช่ บางคนก็บอกว่า15 วันเดือนนึงก็แล้วแต่ว่า คือถ้าหากว่ามันคลอดออกมาแล้วนี่ลูกมันแข็งแรงแล้วก็ มันก็จะไม่มีผลกับลูกแล้วถ้าเราให้แม่ได้ยาถ่ายพยาธินี่มันก็มีผลถึงลูกด้วยคือป้องกันลูกในตัว
หลังคลอดสมมุติว่า15 วัน 2 สัปดาห์เราก็ให้ยาถ่ายพยาธิได้
ใช่ของแม่
แล้วทีนี้ ช่วงหลังคลอดเนี่ยตั้งแต่เริ่มคลอดจน2 สัปดาห์แรกนี่ให้นมได้
ให้
ปกติใช่ไหมครับเขาก็กินนมของเขาได้ตามปกติ
กินนมปกติครับลูกนี่ไม่ต้องถ่ายพยาธิก่อนก็ได้จนกว่าจะเดือนหนึ่งแล้วค่อยถ่ายก็ได้
หมายถึงว่าผมกำลังจะถามอาจารย์ว่า หลังคลอด2 สัปดาห์เนี่ย ให้ยาถ่ายพยาธิแม่เนี่ยลูกก็ยังกินนมได้ตามปกติไหม
ปกติครับไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา
อ๋อปกติเลย ก็จะควบคุมไปถึงลูกด้วยช่วงนั้น
ใช่ครับปกติการให้ ยาบำรุงกับแม่หรือยาอะไรก็แล้วแต่นี่มันจะถ่ายทอดไปถึงน้ำนมอยู่แล้ว
อ๋อน้ำนมอยู่แล้ว
มันถึงลูกอยู่แล้วครับ
ครับ EP นี้อาจารย์คุยข้อมูลกับอาจารย์ตรงนี้แล้วก็หลักการในการให้อาหารเนาะ
ครับ
การผสมใบไม้หญ้า
ครับ
แล้วก็ฟาง
ครับ
เวลาสับนี่สับพร้อมกันเลย
เราพร้อมกันเลยเนี่ยครับตะกี้ที่ทำอยู่แต่ว่ากฐินนี่บางทีเราไปตัดมาเนื่องจากมันอยู่ไกลเนาะเราจะไปเลือกแต่กิ่งเล็กๆมามันก็จะเสียเวลาก็จะสับกิ่งใหญ่มาก่อน
อะไรเงี้ย ครับ ไม่ได้ ครับ
พอมาถึงเราปุ๊บเราค่อยมาจัดการเอา ที่ว่า overspec ของเครื่องนะ
อ๋อครับครับ
เครื่องตักไม่ได้เราก็ตักมาแล้วก็
ครับอาจารย์
ตั้งไว้ให้มันแทะเปลือก จนกระทั่งจะเหลือแบบนี้ใช่ไหม
อืม ครับครับอาจารย์
พอมันแทะเปลือกมันแทะจะหมดเลยเดี๋ยวถ้ามันว่างมันก็จะมาแทะ
อืม อ๋อ
เพราะไอ้ตัวนี้จะมีโปรตีนสูง
อ๋อโปรตีนสูงมาก
นี่เปลือกมันมีโปรตีนสูงมากเลยนี่ไอ้อย่างเงี้ยถ้าเรามีแบบนี้ให้มันโอ้ยมันอ้วนเลยเนี่ย
อ๋อเนี่ยครับ อ้วนเลยใช่ไหม
ครับนี่ของดี
ของดีเลย
แต่แล้วก็พอเหลือแบบนี้มันแห้งใช่ไหมเราก็มาตั้งเรียงเป็นแถวไว้
กลางคืนทำอะไรได้
กลางคืนก็เวลาอากาศหนาวก็จุด
คือได้ครับอาจารย์
มันจะไม่รกหรอกเพราะว่ามันจะกลายเป็น
เออ
ไม้ฟืนเนาะ
ครับมันใช้งานได้
ทำ ทุกอย่างจบครับ
ตลอดอยู่แล้ว ครับผม
นี่ฮะครับ
อาจารย์วันนี้ฟาร์มโนราฟาร์มตั้งอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
ครับ อยู่ที่บ้านเราใหญ่ครับ บ้านเลขที่175หมู่10ตำบลเอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย
ครับ
ครับอยู่หลังบ้านเราใหญ่
ครับเบอร์โทรอาจารย์ครับ
เบอร์โทร 0956695175
ครับสอบถามอาจารย์สุเจตพงศานนท์นะครับโนราฟาร์มวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากคร
ครับ ฮะ ครับผมครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับอาจารย์ครับ มาเยี่ยมชมฟาร์มอาจารย์นะครับเยี่ยมชม สุดยอดจริงๆครับฟาร์มนี้นะครับเป็นฟาร์มใหญ่ ข้อมูลนะครับเทคนิควิธีการ ดูแลรักษาหรือว่าศึกษา เรื่องของชีวิตของแพะนะครับ เป็นไปอย่างสุดยอดมากๆครับฟาร์มนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆคลิปนี้ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ